สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Life Talk by ซี เอฟ พี Professional นะครับ ก็เป็นรายการการวางแผนการเงินนะครับ ที่จะช่วยทำให้ทุกท่านนั้นเกษียณอย่างมีความสุขกับผมอีกบรรพฒนาเพิ่มสูงนะครับ วันนี้หัวข้อที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะครับ คือการวางแผนทำประกันในแบบผู้จัดการทีมฟุตบอล โอ้ เป็นหัวข้อที่ทันสมัยนะครับ แล้วก็ถือว่ามีความแปลกใหม่มากเลยนะฮะ พูดคุยกับทางด้านของคุณศิรพัฒน์เกาตีระครับ คุณโต้ครับ นักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขอบคุณที่ให้เกียรติกับทางรายการด้วยครับคุณโต้ คุณโต้แม่ปกติเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของการวางแผนการลงทุนเนี่ยสมมติถ้าเป็นดรสมจินต์สอนไพศาลนะท่านบอกว่าต้องมีการจัดทัพลงทุนนะฮะกองหน้ากองกลางกองหลังต่างๆแต่นั่นคือมุมของการลงทุนไงแต่ว่าไม่ค่อยได้ยินเลยนะทำประกันมันก็ทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอคุณโต้เออทำไมทำไมต้องไปเปรียบเทียบกับผู้จัดการทีมฟุตบอลเนี่ยทำไมต้องไปเปรียบเทียบอย่างนั้นฮะ
ใช่ครับ ทำได้ครับ กีฬาฟุตบอลเนี่ยเขาก็จะมีผู้เล่นอยู่ฝั่งละ สิบเอ็ด คนนะครับ ใน สิบเอ็ด คนนี้ก็จะมีตำแหน่งนะครับต่างๆทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ตัวอย่างเช่นผู้รักษาประตูครับเขาก็จะทำหน้าที่ปกป้องนะครับไม่ให้ทีมเนี่ยเสียประตูใช่ไหมครับคุณอีก
ครับ
อย่างกองหลังครับกองหลังก็จะทำหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้คู่แข่งเนี่ยเข้ามาทำประตูของทีมเรานี่นะครับ
อ่า
กองกลางครับกองกลางเนี่ยเขาก็จะคอยทำหน้าที่ในการช่วยทั้งกองหลังแล้วก็กองหน้านะครับ กองหน้าครับเขาก็ทำหน้าที่ในการทำประตูให้ทีมของเราเนี่ยชนะโอเคไหมครับและอีกตำแหน่งนึงครับก็คือตัวสำรองนะนะครับ
อ่า
ตัวสำรองเนี่ยก็จะลงมาแทนนะครับ ผู้เล่นนะครับในตำแหน่งอื่นในสนาม
ทำไมต้องจัดทัพแบบนี้ฮะคือปกติเราเราอยากซื้อประกันเออก็ก็ไปซื้อเลยอ่ะนะแต่ว่าคุณโต้บอกไม่ได้เราต้องวางแผนอ่ะ
อ่า
อืม
ใช่ครับคุณอีกครับคืออย่างนี้ครับในการวางแผนประกันเนี่ยมันก็เหมือนการวางแผนทีมฟุตบอลเนี่ยแหละครับเดี๋ยวโต้จะขออนุญาตไล่ไปแต่ละตำแหน่งให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยประกันชีวิตแต่ละแบบเนี่ยก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปคล้ายๆกับทีมฟุตบอลเลยครับตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนนะครับจำเป็นมากๆนะครับสำหรับในชีวิตเรานะครับ
ครับ
ผู้รักษาประตูนะครับในแบบของประกันชีวิตเนี่ยก็จะทำหน้าที่ คุ้มครองชีวิตนะครับสร้างหลักประกันให้กับครอบครัวจุดเด่นของผู้รักษาประตูนี้นะครับก็คือให้ความคุ้มครองชีวิตที่สูงนะครับ เบี้ยประกันก็จะไม่แพงนะครับ แบบประกันในแบบที่เป็นผู้รักษาประตูก็คือแบบประกันชีวิตแบบตลอดชีพจะคุ้มครองชีวิตเนี่ยเช่นเก้าสิบเก้าปีนะครับ
อืม
จ่ายเบี้ยอาจจะแค่ห้าปีก็มีนะครับสิบปีก็มีหรือว่ายี่สิบปีก็มีครับคุณอีกครับ
อ๋อ คือจ่ายเบี้ยประกันเนี่ยอาจจะไม่ได้แพงมากแต่ว่ามันคุ้มครองเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ เบี้ยประกันเนี่ยไม่แพงเลยนะครับเมื่อเทียบกับความคุ้มครองชีวิตที่เราเนี่ยจะได้รับครับคุณอีกครับ
อืม อ๋ออุ๊ยจริงๆเหมือนผู้รักษาประตูเลยนะค่าตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่สู้พวกกองหน้ากองกลางอะไรต่างๆนะแต่ว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญมาก
ใช่ครับตำแหน่งกองหลังกันบ้างนะครับ
ๆอืม
ต้องบอกก่อนว่ากองหลังนะครับในแบบของประกันชีวิตเนี่ยนะครับเขาจะคอยทำหน้าที่ในการดูแลค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลนะครับ กรณีเจ็บป่วยนะครับหรืออุบัติเหตุนะครับคนแรกก่อนนะครับ
ครับ
คนแรกเนี่ยคือประกันสุขภาพครับคุณอีก
อ๋อ
ประกันสุขภาพในท้องตลาดทั่วไปนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะครับหลักๆนะครับแบบแรกครับก็คือประกันสุขภาพแบบแยกค่าใช้จ่ายนะครับเขาก็จะคุ้มครองนะครับเป็น วงเงินไปเลยตามแต่ละรายการเช่นค่าผ่าตัดคุ้มครอง ห้าหมื่น บาทอ่าค่าผ่าตัดคุ้มครอง หนึ่งแสน บาท แยกเป็นแต่ละรายการออกไปเลยครับ ประกันสุขภาพชนิดที่สองนะครับที่มีความนิยมนะครับได้รับความนิยมในท้องตลาดมากๆนะครับคุณอีกก็คือประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายครับเขาจะมีวงเงินนะครับต่อปีมาให้เรานะครับเช่นห้าล้านบาทสิบล้านบาทบางค่ายเนี่ยมีถึงหนึ่งร้อยล้านบาทเลยเราเนี่ยเกิดเจ็บป่วยขึ้นมานะครับเราก็สามารถที่จะเบิกนะครับค่ารักษาพยาบาลนะครับตามที่จ่ายจริงไปได้ครับคุณอีกครับนี่คือกองหลังคนที่หนึ่งของเราคนที่สองก็คือประกันอุบัติเหตุครับคุณอีก
อ่า ตัวแรก อ่า
ประกันอุบัติเหตุเนี้ยนะครับคอนเซปต์ง่ายๆเลยนะครับเขาจะคุ้มครองชีวิตครับรวมทั้งคุ้มครองค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลแต่เฉพาะกรณีที่เกิดจากอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับ
กองหลังก็เหมือนกับเป็นตัวที่อุดรูรั่วนะฮะไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาโจมตีเราได้นะครับงั้นประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มาดูกองกลางครับกองกลางมีใครบ้างฮะ
ใช่ครับ นะกองกลางนะครับในประกันชีวิตของเราเนี่ยกองกลางเนี่ยจะทำหน้าที่ในการสร้างวินัยในการออมเงินนะครับแล้วก็
อืม
รวมทั้งได้รับกระแสเงินสดในอนาคตนะครับกองกลางของเราก็มีสองท่านเหมือนกันครับท่านแรกนะครับเป็นแบบประกันออมทรัพย์ครับนี่
โอเค
แบบประกันออมทรัพย์นะครับก็จะเป็นแบบประกันที่ได้รับความนิยมมากนะครับในประเทศไทยของเรานะครับแบบประกันนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นออมเงินนะครับอยากที่จะได้รับผลตอบแทนเนี่ยที่ค่อนข้างแน่นอนนะครับกองกลางคนที่สองของเรานะครับก็คือประกันบำนาญครับคุณอีกครับ
อืม อืม
ประกันบำนาญตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากวางแผนเกษียณ ในอนาคตนะครับคอนเซปต์ของแบบประกันบำนาญตัวนี้เราจะสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า เราอาจจะจ่ายเบี้ยประกันไปห้าปีนะครับสิบปีนะครับหรือจนกว่าที่เราจะอายุครบหกสิบปีนะครับพอเมื่อเราอายุครบหกสิบปีปุ๊บนะครับ บริษัทประกันครับเขาก็จะทยอยจ่ายเงินบำนาญมาให้เรานะครับนะครับเป็นรายปีเลยประกันบำนาญเนี่ยก็สามารถลดหย่อนภาษีได้เหมือนกันครับคุณอีกครับ
ครับอ่านี่เป็นประโยชน์มากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกองหน้ากันนะครับกองหน้าเท่าที่ดูจากสนามฟุตบอลนะมันต้องแบบเป็นพวกบูบูหน่อยอ่ะประกันนี่บูไหม
ประกันแบบบูก็มีครับก็คือประกัน Unit Link แบบชำระเบี้ยครั้งเดียวหรือ
อืม
ในตลาดเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า Single Premium ครับเราเนี่ยจ่ายเบี้ยประกันเข้าไปครับบริษัทประกันเขาจะนำเบี้ยประกันของเราเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับ หักไปเป็นค่าใช้จ่ายด้านประกันชีวิตอ่านะครับส่วนที่เหลือครับเขาก็จะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนในกองทุนรวมครับคุณอีกครับ ฉะนั้นจะสังเกตได้นะครับว่าประกัน Unit Link แบบ Single Premium ที่ชำระเบี้ยครั้งเดียวเนี่ยนะครับก็จะได้รับทั้งความคุ้มครองนะครับแล้วก็ได้รับเรื่องของผลตอบแทนนะครับซึ่งผลตอบแทนตรงนี้ครับคุณอีกก็จะขึ้นอยู่กับกองทุนรวมที่เราได้เลือกไว้ตอนที่เราซื้อประกันแบบ Unit Link ครับตัวสำรองนะครับก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับเวลาที่เราดูฟุตบอลเนี่ยจะสังเกตเห็นไหมครับว่าผู้จัดการทีมเนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนตัวสำรองลงมาแทนผู้เล่นที่มีอยู่ในสนามนะครับตัวสำรองตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
โต้จะขออนุญาตยกเป็น Unit Link แบบ Regular Premium ครับคุณกิตครับก็คือชำระเบี้ยประกันเนี่ยยาวไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า แล้วคุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเลยครับประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าเฮ้ยทำไม Unit Link เนี่ยนะครับแบบ Regular Premium เนี่ย สามารถที่จะเป็นตัวสำรองได้นะครับโต้ต้องขยายความอย่างนี้ครับ
อืม
เวลาที่เราเนี่ย ไปซื้อ Unit Link แบบ Regular Premium นะครับเราเองเนี่ยจ่ายเบี้ยประกันไปแล้วเนี่ยเราต้องทำการเลือกทุนประกันชีวิตครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับตั้งแต่ ห้า เท่า ห้าสิบ เท่าถึง หนึ่งร้อย เท่า Unit Link แบบ Regular Premium เนี่ย เขาจะสามารถทำหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูได้ครับก็คือเราเนี่ยเลือกทุนประกันชีวิตที่สูงๆเลยอาจจะ
อืม
ห้า ล้าน สิบ ล้านเลยเขาก็ลงมาเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูได้ ในทางกลับกันครับก็สามารถลงมาเล่นในตำแหน่งกองหลังได้เหมือนกันครับ ใน Unit Link แบบ Regular Premium นะครับจะสามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมประกันสุขภาพได้ครับคุณอีกจะทำให้ Unit Link ตัวนี้กลายเป็นกองหลังได้เหมือนกันอีกตำแหน่งหนึ่งที่สามารถลงมาเล่นได้เหมือนกันก็คือตำแหน่งกองหน้าครับคุณอีก
ครับ
Unit Link แบบ Regular Premium ถ้าหากเราเลือกทุนความคุ้มครองชีวิตที่ไม่สูงมากนะครับ เงินนะครับก็จะถูกหัก ในค่าการประกันชีวิตเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับเงินส่วนที่เหลือครับเขาก็จะเอาเงินไปลงทุนในกองทุนรวมดังนั้นจะสังเกตเห็นไหมครับว่า
อืม
เราเนี่ยก็จะสามารถปรับ Unit Link แบบ Regular Premium เนี่ยเป็นกองหน้าได้เหมือนกันนะครับค่อนข้างมีประโยชน์มากเลยครับผมเวลาที่เราจะเริ่มซื้อประกันเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่อาจจะมองประกันชีวิตเนี่ยเป็นเครื่องมือลดหย่อนภาษีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยแกนหลักของประกันชีวิตเนี่ยมันคือเรื่องของความคุ้มครองครับคุณอีกครับโต้จะยกตัวอย่างสมมุติว่าวันนี้เราจะเริ่มวางแผนประกันชีวิตในแบบผู้จัดการทีมฟุตบอลแล้วนะครับ
ครับ
เราเองเนี่ยต้องสำรวจก่อนครับว่าเราเองสถานภาพครอบครัวเป็นอย่างไรเช่นเป็นหัวหน้าครอบครัวไหมนะครับมีสวัสดิการอะไรบ้างคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยนะครับหน้าที่หนึ่งเลยก็คือเหมือนกับดูแลคนข้างหลังที่อยู่ในครอบครัว
อืม อืม
นะครับประกันชีวิตแบบตลอดชีพเนี่ยเขาจะทำหน้าที่นะครับถ้าหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นก็จะมีเงินนะครับหรือหลักประกันนะครับส่งต่อให้กับคนข้างหลังของคนในครอบครัวนะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่า เราเองนะครับ บางท่านอาจจะมีซื้อเคยซื้อประกันชีวิตมาแล้วใช่ไหมครับมีประกันชีวิตแบบตลอดชีพมาแล้วเราก็เริ่มมาดูตำแหน่งถัดไปได้ครับก็คือกองหลังนะครับ
อ๋อ
สำรวจตัวเองนะครับว่าปัจจุบันนี้ทำงานมีสวัสดิการอะไรบ้างถ้าสมมุติสวัสดิการที่ทำงาน มีส่วนหนึ่งเราอาจจะซื้อประกันสุขภาพเพิ่มเติมเข้าไปได้หรือประกันอุบัติเหตุเข้าไปเพิ่มเติมให้ได้ให้คุ้มครองครอบคลุมนะครับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดจากการรักษาพยาบาลที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับคุณอีกครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าบางท่านมีประกันชีวิตตลอดชีพแล้วนะครับมีประกันสุขภาพแล้วนะครับเราอาจจะเริ่มนะครับมองหาเรื่องการเก็บออมเงินละนะครับผ่านแบบประกันชีวิตออมทรัพย์ก็ได้เหมือนกันครับคุณอีก ดังนั้นจะสังเกตเห็นนะครับที่โต้อธิบายมาทั้งหมดพยายามนะครับเน้นนะครับ จากตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ
อืม
มากองหลังนะครับแล้วก็มากองกลางแล้วก็ไปกองหน้าครับอยากให้ทุกท่านนะครับวันนี้กลับไปลองวางแผนประกันชีวิตนะครับในแบบผู้จัดการทีมฟุตบอลดูจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นภาพพอร์ตประกันชีวิตที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนะครับแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ของการซื้อประกันชีวิตในแต่ละแบบนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณโต้ คือจริงๆมันก็เหมือนกับทุกๆสินทรัพย์แหละครับที่เราต้องทำความเข้าใจในธรรมชาติของเขานะครับว่าสเปคของเขาเป็นอย่างไรมีประโยชน์ในมุมไหนแล้วเราก็เอามาปรับใช้กับความต้องการหรือความจำเป็นของเราแล้วก็ค่อยๆไล่ไปทีละสเต็ปที่คุณโต้ได้แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรยังไงก็ติดต่อเข้าไปได้วันนี้ขอบคุณคุณโต้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับครั้งหน้าจะเป็นหัวข้อไหนอย่างไรเนี่ยรอติดตามชมกันด้วยครับผมอีกบรรพตและคุณโต้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เริ่มต้นวางแผนการเงินการลงทุนตั้งแต่วันนี้กับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ซึ่งผู้ชมนั้นสามารถติดตามได้หลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับ อย่าลืมกดติดดาวและก็ See First ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆของการวางแผนการเงินครับ